Two Minute Money Tips by เค เค พี
จ่ายภาษียื่นลดหย่อนอะไรได้บ้าง อี พี ที่แล้วเราพูดถึงวิธีการคำนวณภาษีกันไปแล้วนะคะ ว่าภาษีที่เราต้องเสียจะถูกคำนวณจากเงินได้สุทธิคูณด้วยอัตราภาษี ซึ่งการจะทำให้เงินได้สุทธิของเราน้อยลง ก็ต้องเพิ่มค่าลดหย่อนค่ะ อี พี นี้เราเลยจะมาพูดถึงค่าลดหย่อนภาษีกันค่ะ หลายคนสับสนระหว่างคำว่าค่าใช้จ่ายและค่าลดหย่อนค่ะ คำว่าค่าใช้จ่ายเป็นสิทธิประโยชน์ที่เราได้รับตามประเภทของเงินได้ ส่วนค่าลดหย่อนเป็นสิทธิประโยชน์ที่เราได้รับจากสถานภาพและภาระของเราค่ะ โดยค่าลดหย่อนสามารถแบ่งออกได้เป็นหลายหมวดหมู่ค่ะ หมวดที่หนึ่ง ค่าลดหย่อนส่วนตัว ประกอบไปด้วยค่าลดหย่อนของตัวเราเอง คู่สมรส บุตร ค่าฝากครรภ์ ลดหย่อนของบิดามารดา ลดหย่อนกรณีดูแลผู้พิการหรือทุพพลภาพค่ะ หมวดที่สองนะคะ ค่าลดหย่อนกระตุ้นเศรษฐกิจ ประกอบไปด้วยค่าลดหย่อนที่อยู่อาศัย และค่าธรรมเนียมการรับชำระเงินบัตรเดบิตค่ะ หมวดที่สาม ค่าลดหย่อนการบริจาค ประกอบไปด้วยเงินบริจาคเพื่อการศึกษา กีฬา พัฒนาสังคม โรงพยาบาลของรัฐ เงินบริจาคพรรคการเมือง และเงินบริจาคอื่นๆค่ะ และหมวดที่สี่ ค่าลดหย่อนการออมและการลงทุน ประกอบไปด้วยค่าลดหย่อนจากเงินประกันสังคมจากเบี้ยประกัน และจากการลงทุนในกองทุนประเภทต่างๆด้วยค่ะ ซึ่งค่าลดหย่อนหมวดการออมและการลงทุนตรงนี้นะคะ เวลาเราคำนวณเราจะดูในส่วนของการออมและลงทุนภาคบังคับก่อน จากนั้นเหลือเกณฑ์ลดหย่อนอีกเท่าไหร่ เราก็จะวางแผนซื้อประกันและกองทุน เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ต่อค่ะ การวางแผนค่าลดหย่อนในหมวดที่สี่นี้นะคะ นอกจากเราจะได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีแล้ว เรายังได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนและความคุ้มครองจากประกันภัยด้วยค่ะ ใน อี พี หน้าเราจะมาพูดถึงกองทุน เอส เอส เอฟ และ อาร์ เอ็ม เอฟ ว่าแตกต่างกันอย่างไร และถ้าเราจะซื้อเราควรจะซื้อกองไหน อย่าลืมติดตามกันนะคะ Money Tips วันนี้จ่ายภาษียื่นลดหย่อนอะไรได้บ้าง ค่าลดหย่อนภาษีประกอบไปด้วยสี่หมวดหมู่นั่นก็คือ ค่าลดหย่อนส่วนตัว ค่าลดหย่อนกระตุ้นเศรษฐกิจ ค่าลดหย่อนการบริจาค และค่าลดหย่อนการออมและการลงทุนค่ะ การวางแผนภาษี หากมีการวางแผนที่ดี เราจะได้รับทั้งสิทธิประโยชน์ทางภาษี ผลตอบแทนจากการลงทุน และความคุ้มครองจากประกันภัยด้วยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับ two Minutes Money Tips by เค เค พี ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ